วันนี้พามาดูหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะเรามาสังเกตดูนะครับว่าพระเขาเป็นพระพิมพ์ประกบ พระพิมพ์ประกบเนี่ยก็จะมีแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังนะหลังจากถอดพิมพ์แล้วเนี่ยเป็นขี้ผึ้งก็เอามาประกบกัน แต่ประกบได้ไม่ค่อยเรียบร้อยไม่มีการตกแต่งใดๆบางองค์เนี่ยก็จะมีการตกแต่งเรียบร้อยก็มีนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแบบนี้ทุกองค์ นะเนื้อหาของพระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้น้อยมากหรือไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะจะสังเกตได้นะครับว่าผิวโลหะเขาเนี่ยเนื้อโลหะเนี่ยไม่ตายคำว่าไม่ตายก็คือมีความสดใสนะจะไม่ด้านนะถ้าเนื้อโลหะกลับแล้วหรือตายเนี่ยนะครับเขาจะมีความด้านๆคล้ายๆกับเหรียญหลวงพ่อไปนะอย่างองค์นี้นะขี้ตาไม่ขี้ตาชัดเจนนะข้อสังเกตของพระพิมพ์นี้ก็คือนะเวลาที่เราดูเนี่ยนะครับหาจุดชนวนเข้าให้ได้นะถ้าไม่มีนะครับค่อยไปต่อถ้ามีนะครับต้องสงสัยไว้ก่อนนะครับเพราะพระ พิมพ์นี้เขาจะไม่มีการเทชนวนนะครับจะเป็นเบ้าหกนะเบ้าหกที่เป็นเบ้าประกบนะก็คือเข้าดินเบ้าแล้วก็เปิดด้านล่างให้กวงไว้อย่างนี้นะครับเทกรอบโลหะลงไปแล้ว เราจะสังเกตได้นะครับว่าจุดต่างๆนะครับที่เป็นหลุมๆเนี่ยจะมีลักษณะของดินนะคล้ายๆดินนะครับแต่เป็นค่าเผาไหม้ซึ่งจะมีการนำเหล็กนำโลหะเนี่ยครับมากดกดกดแจะลงไปนะครับเพื่อให้พระเนี่ย เขาเรียบนะเพราะว่าเวลาหยอดโลหะเนี่ยโลหะมักจะไม่ค่อยเรียบนะก็จะมีการกดหลังจากถ้ามีเนื้อเกินเป็นก้อนสูงๆก็อาจจะมีการแต่งตะไบนะครับการแต่งตะไบเนี่ยจะต้องไม่ใช่ร่องรอยของการเทช่อนะดูด้านบนด้วยนะครับด้านบนก็ต้องไม่ใช่การเทช่อนะอาจจะมีเนื้อเกินต่างๆนะครับแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือลักษณะของดินเบ้าที่ฝังอยู่ตามผิวองค์พระ เป็นเครื่องการันตีของพระได้นอกจากความสวยงามของพิมพ์แล้วนะเรื่องของเม็ดกรวดเม็ดดินนะครับนะเน้นนะครับว่าเป็นเม็ดดินไหมนะครับนะถ้าเป็นเม็ดดินใสๆนะครับก็ต้องดูละเอียดนิดหนึ่งนะครับเม็ดดินไม่ไหม้นะครับเขาจะฝังนะครับอยู่ตามซอกต่างๆนะครับเป็นเม็ดดินไม่ไหม้เขาเรียกว่าดินเบ้าดินเบ้าในแบบโบราณนะครับก็จะฝังตัวอยู่ตามซอกลึกๆที่สำคัญต้องไม่พบปูนขาวนะครับถ้าพบปูนขาวแสดงว่าพระนั้นเป็นพระหล่อสมัยใหม่นะครับใช้ไม่ได้เลยนะครับตามซอกต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นดินไทยนะอาจจะมีมากมีน้อยได้นะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ปูนขาวจะพบไม่ได้ในองค์พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะถ้าตรงไหนนะครับมีเนื้อเกินนะครับตรงไหนมีเนื้อเกินนะที่มันเกินขึ้นมานอกเหนือจากพิมพ์พระเนี่ยอยากให้ดูเม็ดนี้ครับลักษณะการเกินของเขาเนี่ยนะครับเนื้อที่เกินขึ้นมาเนี่ยผิวของเขาจะขรุขระคล้ายๆกับผิวมะกรูดนะเมื่อส่องกล้องลงไปนะครับจะสังเกตนะครับว่าในหลุมเนี่ยจะมีเม็ดดำๆเล็กๆนะครับนั่นแหละนะครับคือลักษณะของดินเบ้าฝังอยู่ในองค์พระนะองค์นี้น่ารักสวยงามแบบนี้นะครับนี่คือ พิมพ์ขี้ตา วัดบางคลานนะครับ